โอเคครับผมก็อยู่กับผม Holyz นะฮะวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะมารีวิวตัว collab ที่มาใหม่นะครับ ก็คือ Siri ธาตุน้ำนั่นเองนะ แต่วันนี้ ไม่ได้อยู่ใน ID ตัวเองนะครับ นี่อยู่ใน ID ของคนไปโมบิอัส8นั่นเองนะ เพราะว่า ID ตัวเองไม่มีนะครับ ไม่มีมอนนะครับ ก็เลยยืม ID นี้มารีวิว monster นั่นเองนะครับนี่ ตัวนี้ครับ Siri ธาตุน้ำนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ใช้ได้จริงนะก็ มาดู stat พื้นฐานกันก่อนนะ เป็นสายโจมตีนะครับ HP เริ่มต้น 9,885 Attack 900 Defense 582 แล้วก็ Speed ต้น 106 นั่นเองนะครับ ก็ ทีนี้ต่อไปนะมาดูที่ skill กันนะ จริงๆ ตัวเนี้ยเอาโบนัส Awake เนี่ยคือ ต้านทานนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็นต้านทานนะ จริงๆ มันควรจะเป็นแม่นยำมากกว่านะเพราะว่า skill หนึ่งมี debuff นะครับ อ่ะมาดู skill ก่อนนะครับ skill แรกนะครับ slash นะครับเป็นการโจมตีศัตรู2ครั้ง ก็สร้างความเสียหายตามสัดส่วนความเร็วการโจมตีของตนนะครับ ก็คือยิ่งเร็วยิ่งแรงว่างั้นแหละ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 30%ที่จะเพิ่มโอกาส โจมตีฉลับเป็นเวลา 2 turn นะครับ ซึ่ง skill นี้อัพเต็มกลายเป็นนี่เป็น 35 แล้วบวกอีก15 เป็น 50%นะครับ ก็โอกาสครึ่งหนึ่งนะแต่ก็เป็น skill หนึ่งนะครับ ก็โอเคครับมีแบบว่ามี damage มี debuff อะไรเงี้ยนะอันนี้คือ skill หนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ skill ที่ทำให้ตัวนี้มันเก่งเนี่ยก็คือ skill นี้ครับ Charge Attack ตัวนี้เนี่ย เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะเพื่อ สร้างความเสียหายที่ Ignore Def สูงสุดถึง 80%ตามส่วนต่างของความเร็ว ในการโจมตีของตนและเป้าหมาย ซึ่งก็หมายความว่า ยิ่ง speed ต่างกันเยอะเนี่ยยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยควรจะทำ speed เยอะๆนะเพื่อที่ให้ skill นี้เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะทำ speed เยอะๆ แล้วก็ไปเล่นกับตัว buff speed นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ skill นี้ cooldown 2 turn นะครับ แล้วก็ทีนี้ skill นี้นะครับ Lady of Space and Time ไอ้ skill นี่แหละที่ทำให้ตัว Siri ธาตุน้ำเนี่ยมันเก่งแล้วมันก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากด้วยนะครับ ก็คือการโจมตีนี้เนี่ยจะติด critical เสมอเมื่อโจมตี ศัตรูที่ความเร็วในการโจมตีช้ากว่าตน เอาแค่นี้ก่อนนี่เอาแค่2บรรทัดนี้ก่อน เขียนว่าการโจมตีจะติด critical เสมอเนี่ยหมายความว่าอะไรสามารถก็คือเราไม่ต้องทำ crit rate ถูกไหมอย่างแรกคือเราไม่ต้องทำ crit rate อย่างที่2สามารถ crit ธาตุลมได้โดยที่ ไม่จำเป็นคือไม่ต้องสนใจว่ามันจะแพ้ธาตุหรืออะไรสามารถตี crit ธาตุลมได้นะครับแล้วก็อย่างที่3คือ มันจะมีตัวหนึ่งที่มันห้าม crit นะครับก็คือคินคิโอนิมุชาแสง ก็คือสามารถตีติด critical ใส่โอนิมุชาแสงได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือบรรทัดแรกนะแล้วก็ และถ้าหากถูกโจมตีจากศัตรูที่ความเร็วในการโจมตีช้ากว่าตน การโจมตีนั้นจะไม่ติด critical นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเกิดว่า speed มากกว่า ก็คือการตี crit แล้วก็การันตีที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไม่ crit เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ นอกจากมี damage เร็วตีแรงแล้ว ก็ยังสามารถ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งด้วยแล้วก็ไม่ต้องทำ critical rate ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้มันก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆนะครับสามารถเล่นได้ผมคิดว่าเล่นได้ทั้ง โหมด World Arena แล้วก็โหมด Guild War เลยสามารถเล่นได้ทั้ง2โหมดเลยนะครับสำหรับ ตัว Siri น้ำนะครับ ทีนี้มาดู rune นะอันนี้ผมใส่ swift มั่วนะครับที่จัดไว้ให้เจ้าของ ID นะครับก็คือ swift มั่ว นะครับนี่เป็น speed เป็น crit damage แล้วก็ attack นะครับ นี่ speed crit dam attack นะ ก็เวลาทำ stat เนี่ย crit 15% ได้เลยที่เหลือ ลง speed เยอะๆจริงๆอันนี้ควรจะเร็วกว่านี้นะแต่ว่าคือผมไม่อยากไปแย่ง คือตอนจัดอะผมไม่อยากไปแย่งแบบว่าไม่อยากไปแย่งแบบตัวที่เขาใส่ไว้อะผมก็เลยจัดมาได้แค่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ คือ crit rate ไม่ต้องนะครับไปลง speed crit damage แล้วก็ attack ราคาที่เหลือเนี่ยไปลงเลือดนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเลือดได้ถึง 10,000 นะครับหรือว่าประมาณแบบเฉียดหมื่นก็ได้แล้วก็มี defense ติดมาอีกนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย มันจะทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถ save ตัวเองได้ด้วยในระดับหนึ่งก็คือแบบโดนแบบ 2-3 ทีอย่างเงี้ยก็ยังไม่ตายนะครับประมาณนี้เลยนะ แล้วพอมันไม่โดน crit เนี่ยมันก็จะ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา การทำ stat ก็คือประมาณนี้นะแต่อันเนี้ยคือยังดีได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test damage กันนะครับอันนี้ผม เอาออกให้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ทั้งหมด 4 เคสด้วยกันนะครับก็คือ แบบแรกก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือไม่มี buff อะไรเลยนะครับแล้วก็ buff speed อย่างเดียวนี่จากฮาร์กไฟนะครับ มีดาบกับ speed จากพุดดิ้งน้ำนะครับ แล้วก็มีดาบอย่างเดียวจากตัวเฮลฮาวนะฮะก็คือ จะมีทั้งหมด 4 เคสที่เราจะ test กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัว buff จากพุดดิ้งน้ำมันแรงสุดอยู่แล้วแล้วก็ lead เดียวกันนะเป็น lead พุดดิ้งน้ำนะครับ มันจะได้เท่ากันนะ ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ย buff จากตัวเนี้ยแรงสุดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test กันนะ เราลอง test แบบไม่มีอะไรเลยก่อนนะครับ นี่ test แค่ skill 2นะ ดูไม่ทันว่ะแต่14,000เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้14,000นะฮะ เอาใหม่นะเมื่อกี้ผมหยุดไม่ทัน อันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับ14,022นะครับแล้วเดี๋ยว เราไปลอง test ใหม่นะ ทีนี้เราจะ test แบบ นี่มีทั้ง buff ดาบทั้ง buff speed พร้อมกันนะครับ อันนี้52,097นะฮะ เดี๋ยวเรามา test เคสต่อไปกันนะครับ อันนี้ตีไปก่อน อันนี้ตี skill 1นะฮะ ทีนี้เราจะ test แบบมีแค่ buff speed อย่างเดียวนะครับ ซึ่งนี่ฮะมี buff speed อย่างเดียวก็ยังทำ damage ได้35,033นะครับ ทีนี้ เรามา test เคสสุดท้ายนะครับ มีแค่ดาบอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ย กดผิด <laughs> ไป buff เฉยเลย เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ตี อันนี้ตี อันนี้โยนมาให้หมาในนะฮะ โยนให้เฮลฮาวแล้วก็ buff ปุ๊บ อันนี้มันจะมีแค่ดาบอย่างเดียวแล้ว เพราะไอ้ critical rate เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ก็มา test กันนะ นี่17,974นะครับ เนี่ย อันนี้คือจะเห็นเลยว่าการมี buff speed เนี่ยสำหรับตัวนี้นะสำคัญกว่า buff ดาบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีแค่ speed อย่างเดียว สามารถทำ damage ได้แรงกว่า buff ดาบอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการเล่น ตัวนี้เนี่ย buff speed สำคัญที่สุดนะครับ ทีนี้ก็ หลักๆเราคงไปใช้ในโหมดนี้แหละนะฮะ ก็คือน่าจะใช้บ่อยในโหมดนี้นะสำหรับคนที่แบบชอบเล่นแบบ เป้าเดียวอะไรเงี้ยก็ ยังไงตัว combo เนี่ยควรจะเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะควรจะเป็นตัวอาเดนาหรือว่าพุดดิ้งน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้ที่ผมลองนะก็คือ ให้พุดดิ้งออกก่อนนะครับเนี่ย อันนี้ผมลองเล่นไปแบบเล่นไป2เกมเอง ก็คือเราทำเวลาเราทำ speed อะเราก็ให้พุดดิ้งน้ำออกก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Siri น้ำเนี่ยออกตามเนี่ย ก็คือเรา buff ใช่ไหม เนี่ย buff แล้วก็จิ้มเนี่ยมันก็จะตายตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยวิธีเล่นมันก็จะประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่า speed เราเร็วกว่าเงี้ยมันก็จะ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะเนี่ยจะเห็นว่ามันโดนอีกฝั่งตีเนี่ยมันก็ไม่คีนะครับ เนี่ยมันจะ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ วิธีเล่นก็คือประมาณนี้เลยนะแนะนำให้เอาตัว buff speed ไป2ตัวนะมันดีกว่า buff ดาบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกเกมหนึ่งนะอันนี้รู้สึกเกมเนี่ยผมจะเอาไปจิ้มม้าลมมั้ง เนี่ยแล้วอย่างปกติม้าลมเนี่ย speed มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมทีเดียวตายเลยเมื่อกี้ โดนไป 48,000 48,000 นี่คือมี shield นะ เพราะฉะนั้น damage จริงๆอ่ะมันจะแรงกว่านี้นะฮะเมื่อกี้มี shield ด้วยนะคือทะลุ shield ตายไปเลยนะ เนี่ยวิธีเล่นมันก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะ48899ทะลุ shield แล้วตายเลย <laughs> ก็เนี่ยวิธีเล่นมันจะประมาณนี้แหละก็คือเอาไปกับ buff speed แนะนำให้เล่น buff speed 2ตัวนะถ้าเกิดว่าเราจะเอา ไปเล่นใน RTA นะครับเพราะว่า ก็คือการโดนแบนประมาณนั้นแหละเพราะว่าแบบ สมมติว่าเราเอาพุดดิ้งน้ำลงไปตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วไม่มี buff speed อะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาแบนพุดดิ้งน้ำเราใช่ไหม เนี่ย damage มันก็จะเบาเลยนะเพราะว่าแบบไม่มี buff speed อะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ ลองเล่น ประมาณนี้นะครับก็ นี่ฮะวิธีการเล่น Siri น้ำประมาณนี้เลยนะก็ได้ทั้งโหมด World Arena โหมด War ได้หมดนะครับเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเก่งเลยนะเจาะเป้าเดี่ยวนี่แบบค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่ามันตีได้ทุกตัวนะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมปรับเอามาเพิ่ม speed นะเนี่ยเลือดก็น้อยนะจริงๆเลือดควรจะแบบสัก10,000อ่ะมันจะได้แบบ save ตัวเองได้นะครับแต่ว่าอันนี้แบบ rune มันได้ประมาณนี้นะครับก็เลยลองเอามา test ดูนะฮะ อ่ะก็ คิดว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นตัวที่เก่งอะ ใครได้มาก็ลุยอะปั้นได้เลยนะครับผม อ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ID นี้เนี่ยมีคินคีหรือเปล่านะเดี๋ยวอ๋อมีนี่ผมเดี๋ยวผมลองเอาไปจิ้มคินคีก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะลาไปในวันนี้นะ อ่ะลองไปจิ้มคินคีดู นะฮะ แต่ผมคิดว่ามันคีใส่คินคีได้เอาไม่มี rune อีก ไม่เป็นไรเอา passive ก็พอนะ ผมว่าจิ้มได้นะ อันนี้ยังไม่ได้ test แต่คิดว่าคีย์ได้นะครับ ลองดูฮะ โอเคฮะอันนี้คือติด critical ใส่คินคีได้นะครับ ก็แน่นอนว่า passive การันตีครินะฮะ คีได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมก็คีได้ คินคีก็คีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปบุก war เนี่ย เอาไปจิ้มคินคีใน war ได้นะครับ ทีเดียวเนี่ยแรงอย่างเงี้ยทีเดียวตายแน่นอนนะฮะแล้วก็ใส่แบบ เราก็ใส่พวก artifact ตีแสงเข้าไปอะถ้าเราจะเอาไปตีพวกคินคีอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็คินคีมันก็จะไม่เป็นปัญหากับเราอีกต่อไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปปั้นกันดูนะฮะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้ามีอีกตัวหนึ่งนะครับMonster Collab The Witcher นี่แหละ เดี๋ยวมีมารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามกันนะสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ไปแล้วฮะ